เลขหกหมายถึงเงินและความสุข แล้วเลขหกอยู่จุดไหนบ้างที่ส่งผลดีในเรื่องของการเงินและความรัก เลขหกเมื่อนำมาประกบกับเลขหนึ่งแล้วยิ่งวางตำแหน่งสุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะทำให้เก็บเงินอยู่ ชุดคู่เลขนี้น่ามีเก็บไว้ในเบอร์มือถือมากๆค่ะหกสองเป็นเสน่ห์ที่ดูอบอุ่นส่งผลดีในเรื่องของการเงินและความรักหกสามก็เหมือนกันค่ะเป็นชุดคู่เลขที่น่าหลงไหลผู้หญิงควรใช้ชุดคู่เลขนี้นะคะส่งเสริมในเรื่องของความรักและการเงินหกสี่คำพูดมีลูกเล่นหกห้าผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์มีสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาหกเก้าเงินเข้าแรงออกแรงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยแต่ต้องวางให้ถูกจังหวะนะคะอ๋อเราลืมไปหกหกนะคะหกหกก็เป็นชุดคู่เลขที่น่าใช้เหมือนกันนะคะส่งผลดีในเรื่องของการเงินและความรักค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะเลขหกถ้านำมาประกบกับชุดคู่เลขไหนก็มีผลร้ายมากกว่าผลดีค่ะ